สองท่อนได้ ใช่ คือ AI มันรู้ว่าเป็นกิโลอ่ะ คุณจะเอามาตีคนฟาดคน คุณจะเอามาเป็นอาวุธอะไรไม่ได้ AI มันเข้าใจแค่ว่านี่คือกิโล แต่ Innovation Man เข้าใจว่ามันเป็นกระบองสองท่อน นี่ เอ้า ก็นี่มันเล่นได้ฮะ <laughs> พี่ครับ เก็บค่าตั๋วโดยสารด้วยครับพี่ <laughs> พี่ครับ ลงไหน ผ่านพุทธผ่านพุทธ <laughs> อ๋อผ่านพุทธเหรอพี่ สายป่านะ <laughs> หลุดอะไรครับ <laughs> Innovation Man นะ AQ Hero อ๋อ เขาบอกเหมือนอะไรนะ เหมือนในที่เก็บกระเป๋ารถเมล์อะสวัสดีครับพี่ ผ่านพุทธไหมครับผ่านพุทธ